สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับผม KT ROCKER GAMES นะครับ เกม Minecraft ครับ ภาค 1.2 ครับ เปลี่ยนภาคอีกแล้ว ก็เลยจะมาวันนี้จะมาสอนสร้างจรวดไปดวงจันทร์กันนะครับ โอเค วัตถุดิบแรกก็คือ บล็อกอะไรก็ได้ ของคนรวยต้องบล็อก diamond นะ redstone ที่เขาไม่ได้คือ TNT น้ำ switch button อะไรเนี่ย แล้วก็แค่นี้แหละครับ ทุบอย่างนี้ครับ เป็นเครื่องหมายบวกครับ ของเราตรงกลาง TNT รอบๆอย่างนี้ครับ ให้เราตรงกลางนะครับไม่งั้นมันจะ ระเบิดตรงที่นะครับ ให้ระวังนี่รอบๆครับ โอเคครับ นี่อ๋อ ลืมไป ต้องวางบล็อกอย่างเงี้ย นี่อันนี้ครับ ก็อยากทำต่อก็ เติมตามสบายนะครับ เติมตามสบายเลย ผมเติมให้ดูก็ได้ แบบนี้แบบนี้ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ เดี๋ยว ต้องอ้อมสิ ใช่ใช่ใช่ต้องอ้อม อย่างนี้ อย่างนี้เอาให้ได้ได้ได้ ยังไงวะอ๋อเข้าใจละ ด้านนี้ อาจจะเฟลนิดหน่อยครับ ก็ไม่เคยสร้างนี่หว่า คอมบินอะไรโอเค วางงี้ครับ นี่อย่างนี้ ชิบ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 โอ้ยวางยาก สาระหินละมันไส้ เดี๋ยวเอาเป็นตัวทดลองเลย นะครับโอเค แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะครับ ยังไงต่อ แค่นี้กัน เอาแค่นี้กันนะ แล้วแต่เขาจะต่อเอาครับนะครับผม3สวิตช์นะอ๋อ ชึบชึบชึบ3 2 1 ปุ่ม เอ้ได้ผลไหมได้ผลไหม ได้ผลไหมได้ผลได้ผล เอาละวันนี้จะมาเติมกัน เติมมาสูงกว่าเดิม ทำไงวะ เอาสวยชั้นหนึ่ง หรือเปล่า เดี๋ยวครับรอสักครู่ คีย์บอร์ดไม่ค่อยดีเลย โอ้ยเดี๋ยวไม่แข็งใจเลย ผมต้องไปซื้อคีย์บอร์ดใหม่ มาคราวนี้อาจจะ มีกระตุกเล็กๆน้อยๆที่ถ่ายมาทั้งหมดเนี่ย อาจจะมีกระตุกเล็กน้อยเพราะว่า การ์ดจอไม่ดี ก็สวิตช์ดูสิ สวิตช์ กดยากจังเลย ดูสิครับ เอ้า เดี๋ยว ขัดจังหวะ รู้สึกว่าอันนี้รถ ริเวอร์เนี่ย ตั้งรถ อย่างนี้ ใช่เหรอ ก็อ๋อ อย่างนี้ต่างหากว่าคิดว่ามันถึงวางไม่ได้ จิบๆนี้ไง อ๋อโหนึกถึงนี่เอง เดี๋ยวจะอย่างนี้กัน อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ ก็เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ โอเค แชะแชะติดโอเค ตัวเหรอโอ้ เนื้อม้าใส่เกราะ มันใส่เนี่ยไม่มีใครใส่ให้มัน โอเคครับ ก็เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันงั้นแล้วแต่คนที่ชอบนะครับ ปิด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 สวิตช์ แตะแตะแตะปิดสิครับ ปิดสิ บอกให้ปิดไง ปิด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 ตบรถ นี่ครับ เอาเป็นอย่างนี้กันแล้วกันนะครับแล้วแต่คนจะชอบกันเลยนะครับ เอาสูงขนาดก็แต่ท่านผู้ชมนะครับผมไม่ได้บังคับ นะครับก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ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 สลับข้างนี้กับข้างนี้สลับไปสลับมาครับ จนสุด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 ของสุดเลยนะครับ เป็นการปิดคลิปที่ดีอะ โอเค ตึ้งหนักก่อนนะครับ เป็นการปิดคลิปที่ดีครับท่านผู้ชม เป็นการปิดคลิปที่ดี เราควรใช้กันทุกวัน อ้าว what อย่าลืมนะครับ ใครมากด subscribe กดไลค์และกดแชร์ครับ อย่าลืมกดนะครับผม อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนของท่านได้ดู สำหรับวันนี้ ขอต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย แล้วท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ